สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ขอยินดีต้อนรับทุกคนนะจ๊ะเข้าสู่ช่อง AjummasCH นะคะอุ๊ยหาหายไปนานกับเกมเศรษฐีนะคะว่าน้อยใจเหลือเกินเพราะว่าเสี่ยวเพชรเยอะมากนะคะบอสซัมเราก็ไม่ทำ <laughs> เพราะว่าเชิด ไม่ skill มันก็ ไม่ขนาดนั้นอ่ะเออเริ่มๆฉันก็ ก็ยังเล่นตัวเก่าๆได้อยู่เนี่ยก็ขี้เกียจเติมด้วยแหละถ้าทำก็ต้องเติมเงินบาทตั้ง สองพัน กว่าบาทนะฉันก็ไม่มีตังค์นะคะเออเอาเป็นว่าก็คร่าวๆละกันรอตัวแบบโดนจิตโดนใจสาวแต่จังๆก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็ค่อย อ่า ทำเนาะเอออ่ะวันนี้นะคะเซอร์ไพรส์จี้เคียงหลังเขาก็ไม่มีอะไรนะคะฉันก็ไม่ได้คาดหวังแต่เขาว่าจี้ป้องกันการขโมยบาร์เบิลเข้านะทุกคนในที่สุดก็มาแล้วจี้กันจกตังนะคะจากปีที่แล้วไม่มาเลยนะในที่สุดปีนี้ก็มานะคะมาเดือนอะไรเดือนมีนาหรอ ในที่สุดเริ่มมาแล้วหรือเปล่าการจกตังนะคะเลิกเอาไปขายในคอสตูมสักทีนะเธอแล้วมันกันดีด้วยนะเราไปดูความสามารถนะ การขโมยตั้งห้าสิบนะโอ้ยอันนี้เทียบเท่ากับตำนานปกติเลยนะเออ ถือว่าช่ำเออเป็นมาในรูปแบบของมีดดาวกระจายนะคะเป็นมีดเลือกแถวเนาะแล้วก็ทำเครื่องหมายด้วยนะ การจกตังห้าสิบนะคะเลิศเอามาเล่นกับตัวเก่าๆที่แบบว่าไม่มีการขโมยอะไรเงี้ยพวกแมงกะพรุนพวกไมเก้พวกอะไรนะเชอร์มีเนี่ยแชมีนี่คือรอกันจกตังมากๆนะคะในที่สุดก็มาสักที อืม ฉันจะได้งัดลูกรักของฉันออกจากกุแล้วนะคะเสียดายมากับมีดเนาะก็หวังว่าอนาคตอาจจะมีการจกตังมาในหลายรูปแบบฉันว่าบัตรเชิญการจกตังก็โอเคนะไม่รู้จะมีไหมก็รอดูแล้วกันนะคะว่าเซิร์ฟไทยจะเข้าหรือเปล่า อีกอันก็จะเป็นอะไรมีดดาวกระจายเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นแบบกันขังคุกเนาะสี่สิบเจ็ด อืมก็หรอแล้วก็อีกอันนึงก็เหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นในประเทศเนาะ อืมก็มีดดาวกระจายเหมือนกัน อีกอันก็เป็นอ่า เบิ้ลทอยนะคะแล้วก็ทอยสามครั้งไปที่ไหนก็ได้แล้วก็ชาร์จโล่แล้วก็ จกตังนะอันนี้น่าจะเอามาให้ใหญ่ อะไรนะมันวอนปะเอออะไรแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นของสายเตะนะคะหน้าหลังแล้วก็ มีกันหกสิบแล้วก็เนรเทศฉันว่ากัน debuff หกสิบก็ ใส่หกห้าดีกว่านะคะหกห้ายังไม่จะติดเลยหกสิบก็ไม่รู้จะ ภาวนาจิตภาวนาใจไปทำไมนะคะ วันนี้ฉันก็จะมาทำมีดปลาหอยสวยด้วยนะเธอชอบมากเลยอะสีสวยมากเออ แล้วก็อีเวนต์รอบนี้นะคะ มีให้อัพเป็นดาร์กด้วยนะ ของเก่าๆ ซึ่งมันมีลอยฟ้าไง ฉันก็ต้องซื้อหนึ่งอันใช่ไหม แล้วฉันก็ต้องซื้ออีกอันหนึ่งสำหรับมีดหอย เท่ากับว่าฉันต้องซื้อสอง มันซื้อสองมันจะแพงนะทุกคน มันต้องซื้อแพ็คสองแถมหนึ่ง มันจะถูกกว่าซื้อแบบ สองรอบอะไรหนึ่งอันสองรอบ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำอีกหนึ่งจี้ เออ ให้มันกลายเป็นสาม ซึ่งฉันก็คิดอยู่ว่าฉันจะทำอะไรนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรอยากได้เลยนะ คิดดูก็อาจจะเป็น มีดการขังกรงหรือเปล่า ป้องกันแต่เราจะฝากความหวังกับสี่สิบเจ็ดได้หรอ หรือว่าจะเอาเป็นแบบเนรเทศอะไรเงี้ย แล้วก็ใส่ลอยฟ้าขังกรงอันนี้ก็น่าสนใจ ก็ เดี๋ยวรอดูจี้แรกก่อนแล้วกันเนาะว่าเราจะ เสียไปเท่าไหร่นะคะเออหาอะไรเนี่ย อุ้ยเมื่อกี้เปิดได้หมีด้วยอันนึง อุ้ยรถนะเนี่ย ต้องหาเท่าไหร่อ่ะ เอ้าอยู่ไหนมี โอ้โห หกหรอ ถ้าเราทำจี้ใหม่ก็ต้องเป็นสิบสองชิ้นหรอ ก็แรงนะ มีมีดเก่าด้วย ทำมาทำไม หาหกนะอ่ะไปเราไปหาหกก่อนละกัน สอง หก สิบสองชิ้นนะคะ ขาดอีกสิบเอ็ดหรอ ก็ เลทหรอ อืม เลทก็ หนึ่งจุดหนึ่งหรอ ปกติเนาะไม่ค่อยคาดหวังอะไรมากเลย เอ๊ะดูก่อนนะ โอเค มีแบบไหน มีแบบร้อยกับแบบห้าสิบใช่ไหม แบบร้อยเป็นแบบเพิ่มเลทหรอ อ่ะ ตัวแม่ก็ร้อยอยู่แล้วนะคะ เออ แต่เขาบอกเปิดห้าสิบก็ดีนะ แต่ เปิดร้อยไปละเออ อ่ะ มาดูกันนะคะ หกหมื่นสองพันจุดเก้าเก้า ของเราจะเสียสำหรับมีดปลาหอย เท่าไหร่ เอ้ย ขาดอีกสิบเอ็ด A บวกเนาะ อุ๊ย กระตุกแบบนี้ ฉันว่ามาแน่นอนเลย โอ้ อุ๊ย เปิดสิบโลแรกได้ดี ฉันพูดตรงๆนะคะ ร้อยหนึ่งก็ได้มาสองแล้ว น่าสนใจมากๆนะคะ อ่ะ ไป อุ๊ย มาอีกแล้ว เย้ ชิ้นที่สี่ อุ๊ย มาแล้ว มาแล้ว กระตุก กระตุก ชิ้นที่ห้า เบิร์นได้ไหม ชิ้นที่ห้านะคะ อุ๊ย อันนี้ อันที่หกปะ เออ หก อุ๊ย เจ็ด เจ็ด เออเจ็ด อุ้ยมาแล้วชิ้นที่แปด นี่แปด อุ้ยมาแล้วชิ้นที่เก้า เก้า อุ้ยมาแล้วนี่แหละชิ้นที่สิบ ฉันว่าใช่ นั้น อุ้ยสิบแล้วทุกคนอีกสองชิ้นเท่านั้น อันนี้ก็สิบเอ็ดอุ้ยอันนี้ก็กระตุก เพื่อนไหม เออสิบเอ็ดว้ายอีกหนึ่งชิ้นอุ้ยรีเกมปุ๊บก็คือดวงดีเลยเหรอ ค่ะอุ้ยอันนี้ไงสิบสอง ไหมเออครบสิบสอง เราเสียไปทั้งหมด เก้าพันสองร้อย หรออุ๊ยถูกนะเนี่ย อุ๊ยตาย สิบสองชิ้นนะคะเราปิดแล้วหนึ่งจี้นะมีดน้องหอย เราจะทำอีกจี้ใหม่ เออไม่มี อีกจี้ฉันก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะเธอ มีดป่าฉันมีมีดป่านี้อยู่แล้วไง เออทำมาทำไมเยอะแยะ ก็คือ นะ ตัวนั้นน้องเออ นะคะสำหรับจี้หอยเราก็เสียไป เก้า พันสองร้อย เนาะโอเคหน่อยเพราะว่าเราไปเปิดได้ A บวกฟรีอีกหนึ่งนะคะฉันก็ได้หาสิบเอ็ดนะเอ้ยก็ดีอยู่นะถ้าหาอีกอันนี้น่าจะหลักหมื่นอยู่นะถือว่าดวงดีด้วยนะคะฉันรู้สึกว่ารอบนี้อีเวนต์มันก็ค่อนข้างที่จะออกดีอยู่นะ โอเคก็จี้กันจกตังนะคะชิ้นที่สองของเกมนะคะในที่สุดก็เอาเข้ามาจี้แรกจะอยู่กับไพ่เนาะจี้นี้เป็นจี้โจมตีนะใช่ว่าน่าสนใจมากและให้มาถึงห้าสิบนะถ้าอัพเป็น dark อะเยอะนะคะเท่ากับอยู่ในการ์ดตำนานปกติเลยเออแต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มันจะเป็นหกสิบละเออ costume ก็หกสิบ ห้าห้าอะไรเงี้ยแต่ชาวว่าก็ถือว่าโอเคห้าสิบเออก็ไม่ได้ต่ำเตี้ยเลี่ยดินเกินเลยแต่น้อยก็วัดไปเลยห้าสิบ ห้าสิบ หวังว่ารอบหน้าจะมีการขโมยที่ไป mix กับความสามารถอื่นๆนะคะฉันก็จะรอดูนะที่การขโมยก็ต้องทำนะเอาไว้ให้ตัวเก่าๆกลับมาเล่นได้นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบตัวเก่าๆนะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะใครทำก็ขอให้โชคดีละกันอีเวนต์เกมเศรษฐีช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ทำอะไรเพราะว่าก็จะหยุดตักหยุดเติมเนาะเพราะว่าฉันเติมเกมเศรษฐีเยอะมากเลย <laughs> ฉันไม่อยากเติมแล้วนะคะฉันเหนื่อยฉันไม่มีตักแล้วนะ ตรงนี้อะไรที่ไม่โดนใจมากๆก็จะข้ามๆนะคะ โอเคไปละบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีโอกาสนะคะเดี๋ยวนะคะทุกคน